สนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ
เอาละครับช่วงนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยออกมาหาความรู้หรือว่ามาลองทานอาหารใหม่ๆกันนอกครัวอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทานอาหารเกาหลีกันละกันเราจะมาทำความรู้จักกับอาหารพื้นเมืองของเกาหลีหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารจานเดียวซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขาทานกันทุกวันเราไปพบเชฟกันดีกว่าซึ่งเชฟที่เนี่ยทุกคนเขาเรียกกันว่ามาดามแต่มาดามจะชื่ออะไรนั้นผมว่าตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยตามผมเข้าไปเจอเขาเลยดีกว่าครับตามเลยครับ
每一个好日子，快乐的好日子，每一个有你的好日子。
ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับมาดามคิมฮันนาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาดามอาจจะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยก็ได้ครับ
안 녕하세요ฉันชื่อคิมานะนะคะทำงานที่นี่20 ปีแล้วนะคะ
มาดามมาจากเกาหลีเลยเกาหลีใต้
ฉัน จากเกาหลีกรุงโซลค่ะ
แล้วมาดามทำอาหารมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่เกาหลีหรือเปล่าตั้งแต่เด็กๆหรือว่าเริ่มโตมาก็สนใจหรือว่าเป็นยังไง
ก็จริงๆที่บ้านนะคุณยายคุณแม่ก็ทำอยู่ฉันก็โตแล้วก็ทำอาหารค่ะ
แล้วมาถึงมาดามสนใจเข้ามาทำอาชีพในการทำอาหารรักในการทำอาหารชอบชิมหรือว่าชอบอะไร
ชอบทุกอย่างนะคะ
ชอบทุกอย่างเลยผมได้ยินว่าที่นี่มีอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารเป็นจานๆแบบอาหารจานเดียวที่คนเกาหลีกิน
เออ มีค่ะมีหลายอย่างค่ะค่ะ
หลายอย่างเลย ใช่ไหมครับ
มีจริงๆที่นี่มีไก่ทอดพริกนะคะ
ไก่ทอดพริก
ช่วงนี้อ่ะดังมากเลยกับไก่ทอดพริกข้างนอกมีเยอะมากเลยนะ
อือฮึ เอาละครับผมว่าตอนนี้พอแล้วเราเข้าไปในครัวกับมาดามไปทำอาหารกันดีกว่าดีไหม
เออ อืมโอเคโอเค
ได้ไหมเชิญครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในครัวกับมาดามแล้ววันนี้เราทำอะไรกันกินดีวันนี้
เมนูซี่โครงหมูต้มเค็มค่ะภาษาเกาหลีโฮบาคาลบิจิมนะคะ
โอบักไข่เบชิมก็คือซี่โครงหมูต้มเค็ม
ใช่ค่ะ
ในฟักทอง
ค่ะ
ฟักทองเราผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มาดามผ่าให้นี่
อืม
ฝักไส้ออกก็ตอนนี้เราเอาไปนึ่งหรือว่า
ตรงนึงค่ะแต่ว่าตรงเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงเพราะว่าต้องทำซี่โครงหมูก่อนค่ะนะคะ
ทำอะไร โอเคได้ครับผม ทำได้โอเคมา
ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อซี่โครงหมูได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมอ่าฮะ
แล้วก็ หั่นแบบนี้เลยค่ะ นี่
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยครับผม
ชิ้น เพราะว่ารสชาติดีขึ้นนะ
อ๋อคือเราแล่มาตรงกลางเสร็จแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
มาบ้างอีกถ้าชมดูใกล้ๆเนี่ยจะมีรอยบ้างหมดเลยครับผม
ค่ะค่ะ อืมตรง
ทำให้รสชาติเนี่ยเข้าเนื้อได้ครับ
อ่า สมมติว่าเรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยวผมทำหมดเลย
อืม
ได้ซอสปรุงรสครับ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นอาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว
ถามมา อันนี้เหล้าเกาหลีนิดหน่อย
โซจูใช่ไหมครับผมแอลกอฮอล์ช่วยทำให้หมูนุ่มขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ กระเทียมนิดนึง ใส่ขิงนิดเดียวค่ะนิดหน่อยได้แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย
ขิง
นี่นะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ นี่ค่ะไว้
เราต้องหมักเอาไว้ก่อนนานไหมครับผมในการหมัก
ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ทำไว้ก่อนแล้วก็ต้มนะคะ
โอเคทำไปต้มเลย
ค่ะค่ะอันนี้น้ำซุปนะคะ
น้ำซุปหมูนะครับผมโอเค
น้ำซุปหมูเราก็ ลงเลยค่ะ
ทุกอย่างใส่มันไปเรียบร้อยครับน้ำซอสเมื่อกี้รสชาติ
ก็นี่ซอสใช่ไหมฮะ
โอเค
แล้วก็
เกาลัด
เกาลัดก่อนเพราะว่าเกาลัด
สุกยาก
fresh ใช่ไหมฮะ
อ๋อสดนะครับ
ใส่ก่อนนะต้มนานนะอร่อย
อันนี้คือเกาลัดที่เขายังไม่คั่วครับมันจะเป็นสีเหลืองๆแต่กล้วย
อันนี้เกาลัดใส่ก่อนนะคะก็ใส่ แปะก๊วยแล้วก็แครอท
ผม ทุกอย่างเลยโอเค
ต้มก่อนนะคะพักหนึ่งแล้วก็ใส่ มันฝรั่ง potato นะคะ
ครับผม
แล้วก็ใส่หอมเนี่ย
ครับผม
onion นะคะ ต้นหอมยักษ์นะคะ
ครับผมต้นหอมญี่ปุ่นด้วยต้นหอมไทยด้วย
แล้วก็พุทรานะคะ
พุทราแห้ง
dry jujube นะคะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายต้นหอมอ่ะ
ต้นหอมไทยสักเล็กน้อยครับผม
นะคะ
เราต้มนานไหมครับผมเราต้มนานไหม
ต้มนานแล้วก็ 15 นาทีถึง20ก็ได้ค่ะนะคะ
แล้วตัวฟักทองเรานำไปนึ่ง
ใช่ค่ะ steam นะคะ
steam เฉยๆโอเคได้ครับผมนะผมครับ
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้นะคะ
แล้วส่วนตัวฟักทองเนี่ยเราต้องใช้เวลานานครับในการนึ่งประมาณ
มาพร้อมกันซี่โครงหมูต้มเค็มค่ะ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 
15 นาทีเหมือนกัน 15 ถึง20 นาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็เรามีตัวที่เรานึ่งไว้แล้วเมื่อกี้นะครับผมนี่เป็นอย่างนี้ออกมาหน้าตา
ค่ะ ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
ครับผม เราก็มีตัว
ตัวเมื่อกี้ต้มเค็มนะคะ
อันนี้คือตัวที่ทำเสร็จแล้วก็คือน้ำจะงวดลงไปแล้วสีเข้มขึ้นนะครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะซี่โครงหมูแบบนี้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
แล้วก็งา
โรงงานสักเล็กน้อย
แล้วก็ปิดฝาก็ได้ค่ะ
เอาละครับนี่ก็อาหารวันนี้ครับผมที่มาดาม คิมชวนเราดูชื่อว่าครับผม
โฮบะไคบิจิมค่ะ
โอบักไคบิจิน
ซี่โครงหมูต้มเค็ม
ครับผมอาหารเกาหลีของมาดามคิมตอนนี้แล้วก็ผมคิดว่าเราไปชิมกันดีกว่าไหม
ค่ะ
ได้ครับผมตามไปชิมกันเลยกัน
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บนโต๊ะอาหารกับมาดามแล้วผมอันนี้จะเป็นอาหารเกาหลีซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมหรือเปล่าหรือเป็นสูตรของมาดามเอง
ก็ recipe
เป็นของมาดามเอง
ฉันเองค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันนี้เป็นของมาดาม แล้วอันนี้คืออะไรเมื่อกี้
อันนี้ ภาษาเกาหลีก็คูจอยพันนะคะ
คล้ายๆปอเปี๊ยะ
Royal Cuisine นะ
Royal Cuisine
ค่ะ
เป็นอาหารชาววัง
ก็ฉวังอ่ะมีอะไรชอบก็ว่างหน่อยนะคะนิดหน่อย
อันนี้คือผักหมดเลย
ก็ egg yolk
อันนี้ไข่แดงเลย
แดงไข่แดง separate นะคะ white แล้วก็ yellow
อ๋อนี่มีไข่ขาวไข่แดงแยกกันเลยโอเค
ค่ะแล้วก็ chicken นะคะไก่อันนี้ก็กุ้งนะคะ
แล้วอันนี้เป็นแป้งอะไรครับผม
แป้งนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะแตงกวา
แตงกวา
ค่ะใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย
โอเค
แล้วก็ทานได้เลย
สดชื่น
ค่ะ
คล้ายๆปอเปี๊ยะสดดูแป้งแล้วนึกว่าจะเหนียวกินยากแต่จริงๆแป้งนิ่มมากอร่อยมากนุ่มๆไม่ใช่แค่แบบว่าทำให้ดูสวยงามแต่ทุกอย่างมีประโยชน์
อืม ค่ะ
ดูจากสีคือผักหลายสีต่างสีกันก็มีวิตามินตัวต่างกัน
ก็ ใช่เวลาไปเที่ยว ใช่ค่ะ
ตามต่อไปอะไรดีเอ่ย
แล้วก็ถังไก่ทอดพริกไหมคะ
อันนี้
อันนี้ใส่ซีอิ๊ว
ซิว
แล้วก็น้ำผึ้งนิดหน่อย
อันนี้เป็นสูตรของมาดามเองเลย
น้ำผึ้งใส่นิดหน่อย กรอบใช่ไหมคะ
ไก่กรอบมากเลย
อ่า
แล้วก็หอมมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีรสชาติของน้ำผึ้งนิดนึงหวานๆหน่อย
นี่ น้ำผึ้งใส่แล้วก็กระเทียมจูสนะคะ
ใส่น้ำกระเทียมด้วย
ค่ะ
อร่อยมากครับต้องลองต่อไปก็จะเป็นตัวนี้
อ่า
เรากินได้ทั้งหมดเลย
กินได้หมดเลยค่ะต้องตักสวยนี้
ตอนแรกผมนึกว่าแค่เอาฟักทองมาเป็นแค่จานเนาะแล้วก็ตัดแยกออกมาอย่างนี้
อืม ค่ะ
เวลาชิมนี่ผมต้องตัดมันทั้งหนึ่งชิ้นเลยไหม แบบนี้
ได้ค่ะหนึ่งชิ้นค่ะได้เลยค่ะ แล้วก็ซี่โครงหมูต้มเค็มทั้งหมดทานได้เลย
ทั้งเปลือกทานได้ด้วยเหรอครับ
ค่ะทานได้เลยค่ะแล้วก็ทานหมูด้วย
หมูที่เราต้มมาเมื่อกี้ผมว่าอร่อยมาก มันก็ความหวานของฟักทองผมว่า ก็มีความมันๆพวกนี้อาจจะเป็นพวกพุทราหรือเปล่า
ค่ะพุทราแล้วก็จิงโกนัท
ถั่วจริงของนัทแปะกล้วยด้วย
จิงโกนัทเกาลัดแปะกล้วย
มันพวกถั่วที่มันบอกตอนแรกคนเกาหลีชอบใส่มันทำรสชาติมันยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
อร่อยมากผม
อืม
สุดท้ายแล้วเห็นไก่ต้มโสมหรือเปล่าใช่ไหมครับผม
สุดท้าย อ่า ซัมเกตทังนะคะ
ซัมเก็ตทัง
ปัดให้นะคะนี่
ข้างในมีอะไรครับผม
ไก่หนึ่งตัวข้างในมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวยัดไส้
เกาลัดแปะกล้วยกระเทียมพุทราแล้วก็
พุทราโอเค
โสมข้างในใส่มีอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ
แล้วก็โสม ใส่ได้เลย
แล้วก็ต้ม
รสชาติของโสมจะขมหน่อยแต่ว่าพอกินมันรู้สึกมันหอม
ใช่ค่ะ อ่า
ตอนแรกมันก็เป็นไก่ต้มจะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่แต่มีทั้งพวกถั่วหรือพุทราแล้วก็มีจินเสงหรือว่าโสมด้วย
อืม อ่า อืม
รสชาติ
มันจะมิกซ์กันเลยค่ะ
มันขมๆแต่ว่ามัน
หวานหวานด้วยใช่ไหมอ่า
หอม หวานด้วยใช่เพราะอาจจะมีเพราะโสมเนี่ยทำให้อาหารตรงนี้หวาน
อืมค่ะ
เอาล่ะผมก็ชิมอาหารของมาดามทุกจานผมคิดว่าอร่อยมากกินง่ายด้วย
ค่ะ
ซึ่งผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินอาหารเกาหลีหลายอย่างขนาดนี้วันนี้อาหารมาดามทุกจานอร่อยมากเลยโดยเฉพาะยิ่งไก่ต้มเนี่ยใครคิดว่าเป็นแค่ไก่ต้มนี่ไม่ใช่แล้วมันไก่ต้มสมุนไพรซึ่งใส่ใจทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
ต้องมีหลายสีเพื่อจะได้มีวิตามินครบแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารเพื่อร่างกายเอาละครับถ้าใครอยากทานอาหารเกาหลีซึ่งไม่ใช่มีแค่เนื้อย่างเนี่ยมีอาหารมากมายแล้วก็สามารถเปลี่ยนรสชาติได้เล็กน้อยบอกมาดามเนี่ยผมไม่ชอบเค็มไม่ชอบเผ็ดเดี๋ยวมาดามทำให้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมาดามมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับความรู้อาหารเกาหลีซึ่งไม่ใช่มีแค่เนื้อย่างถ้าเกิดมีถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากมาทานเนี่ยมาดามอยู่ทุกวันไหม เกือบ
อยู่ทุกวันค่ะมาเลยค่ะ
มาเลยครับผมเดี๋ยวมาดามต้อนรับรับเมนูเองเลย
ค่ะได้เลยค่ะ
เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกับผมเชฟกับรายการเชฟมือทองได้ทุกวันเสาร์ครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ